สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงลาลีกาอัปเดตอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับวันนี้ในวาระส่งท้ายปีเก่าและกำลังจะต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผมรวบรวมเอา สิบ สิ่งน่าประทับใจของวงการลูกหนังสเปนตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับทราบกันนะครับโดยแบ่งเป็นสอง part นะครับ part แรก ห้า สิ่ง เดี๋ยววันที่ หนึ่ง มกราคมจะมี part ที่สองอีก ห้า สิ่งด้วยกันนะครับมากันถึง สิ่งแรกที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับก็คงจะต้องยกให้กับการคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ของทีมชาติสเปนนะครับโดยทีมชาติสเปนภายใต้การนำทัพของหลุยส์เดลาฟวนเต้ครับผงาดคว้าแชมป์ยูโรสมัยที่สี่นะครับบนแผ่นดินเยอรมันซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมโดยสเปน นอกเหนือจากคว้าแชมป์แล้วก็ยังโชว์ฟอร์มก็เล่นได้อย่างสุดยอดนะครับตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมสุดท้ายทั้งสนุกตื่นเต้นดุดันเร้าใจรอบแรกนี่ถล่มโครเอเชีย สามศูนย์ มีชนะทีมแกร่งอย่างอิตาลีได้อีก หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าชัดเจน รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเอาชนะเจ้าภาพเยอรมันแบบลุ้นระทึกนะครับสองประตูต่อหนึ่งแบบบีบหัวใจสุดๆเลยรอบรองชนะเลิศล้มฝรั่งเศสนะครับทีมแกร่งสองประตูต่อหนึ่งก่อนที่รอบชิงชนะเลิศจะไปชนะ อังกฤษนะครับเต็งหนึ่งของทัวร์นาเมนต์อีกสองประตูต่อหนึ่ง นอกจากนี้แล้วนะครับนอกจากผลงานการคว้าแชมป์แล้วในทีมก็ยังมีนักเตะอีกหลายต่อหลายคนที่โชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจแล้วก็กลายเป็นดาวเด่นของทัวร์นาเมนต์เช่นโรดรีนะครับซึ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นะครับดานี่โอโมคว้าดาวซัลโวร่วมด้วยจำนวนสามประตู ลามีน ยามาลครับคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นะครับขณะที่นักเตะอย่างนิโก้วิลเลียมส์มาร์ตินซูบิเมนดี้มิเกลเมริโน และอีกหลายต่อหลายคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้รางวัลอะไรแต่ก็ถือว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว และก็แน่นอนนะครับสำหรับผู้นำทีมอย่างหลุยส์เดลาฟวนเต้ที่ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนเลยครับก้าวขึ้นมาจาก กุนซือ low profile กลายมาเป็นกุนซือระดับประวัติศาสตร์เทียบเคียงกับกุนซือในอดีตอย่างหลุยส์อาราโกเนสแล้วก็บิเซนเต้เดลบอสเก้ด้วยนี่คือสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดนะครับในรอบปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับผมเจมส์ ลาลีกา ส่วนอันดับสองผมยกให้เป็นการคว้าแชมป์นะครับ เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ที่กรุงปารีสในกีฬาฟุตบอลชายของทีมชาติสเปนนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโรสมัยที่สี่เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับทีมชาติสเปนก็เดินหน้าสานต่อความสำเร็จนะครับด้วยการคว้าเหรียญทองกีฬาฟุตบอลชายในศึกโอลิมปิกนะครับที่กรุงปารีสมาครองซึ่งเป็นสมัยที่สองในประวัติศาสตร์ของชาติสเปนนะครับทิ้งห่างจากช่วงปีแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นการจัดที่นครบาร์เซโลนาครับสเปนภายใต้การนำทัพของซันติเดเนียทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับไม่แพ้ทีมชุดใหญ่ออกสตาร์ทได้เยี่ยมตั้งแต่เกมแรกแล้วก็พีคขึ้นเรื่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการต้อนญี่ปุ่นสามประตูต่อศูนย์ในรอบควอเตอร์ไฟนอลชนะโมร็อกโกทีมแกร่งนะครับในรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะ ไปเอาชนะเจ้าภาพฝรั่งเศสอย่างสนุกตื่นเต้นในนัดชิงชนะเลิศห้าประตูต่อสามในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ แน่นอนครับ ฟุตบอลโอลิมปิกนะครับเป็นฟุตบอล ที่เป็นเวทีให้ดาวรุ่งหลายคนได้มาโชว์ฝีเท้าและนักเตะดาวรุ่งสเปนหลายคนก็โดดเด่นเฉิดฉายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์คปูบินอาเบลรูอิสเซโยโกเมสนะครับมิเกลกูเตเรสรวมไปถึงควนลูเซนเตอร์จากเซบียาแต่ที่โดดเด่นที่สุดคงจะต้องยกให้กับเฟมินโลเปสนะครับดาวรุ่งจากบาร์เซโลนาที่โชว์ฟอร์มฮอตครับยิงหกประตูได้รองดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์นอกจากนี้แล้วครับเฟมินกับอเล็กซ์บาเอนายังสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นนักเตะที่คว้าทั้งแชมป์ยูโรและเหรียญทองโอลิมปิกในหน้าร้อนเดียวกันอีกด้วยนะครับ อันดับที่สามครับสิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดในปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับของผมก็คือการคว้าบัลลงดอร์ ของโรดรีครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จมาแล้วทุกอย่างครับในระดับสโมสรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดนะครับในโลกและก็ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับโรดรีก็ผงาดเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกด้วยการคว้าบัลลงดอร์มาครองครับจากผลงานที่พาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นนักเตะสเปนคนที่สองนะครับในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ต่อจากหลุยส์โซเลสซึ่งเคยคว้าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือว่า หกสิบสี่ ปีก่อนนะครับโดโรดี้ครับได้บัลลงดอร์หนนี้ด้วยการเอาชนะวินิซิอุสจูเนียร์ นะครับแล้วก็จูดเบลลิงแฮมสองนักเตะจากเรอัลมาดริดนะครับโดยได้คะแนนบวกเป็นสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนเหนือวินิซิอุสจูเนียร์ที่ได้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คะแนนและจูดที่ได้ไป เก้า ร้อยสิบเจ็ด คะแนนนะครับ อันดับที่สี่ครับที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น ไฮไลท์สำคัญของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็น่าประทับใจก็คืองานเปิดตัวของคลีเลียน เอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ หลังจากที่คาดแคล้วกันมานานครับหลายต่อหลายปีคลีเลียน เอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดก็สุขสมหวัง ในกันและกันนะครับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสครับเซ็นสัญญา ห้า ปีย้ายจากเปเชแบบไม่มีค่าตัวมาอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในซานติอาโกเบนาเบลซึ่งทำการ renovate ใหม่แบบอลังการนะครับโดยพิธีเปิดตัวของเอ็มบัปเป้นั้นจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับมีแฟนบอลเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในงานครั้งนี้เนี่ยกว่า แปดหมื่น คนเรียกได้ว่าไม่แพ้ไอดอลของเขาในวัยเด็กอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่เปิดตัวกับเรอัลมาดริดนะครับ ในฐานะนักเตะที่แพงที่สุดในโลกเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปี สองพันเก้า โดยครั้งนั้นเนี่ยมีแฟนเข้ามาในซานติอาโกเบนาเบล แปดหมื่นห้าพัน คนด้วยกันนะครับโดยในช่วงเวลาที่เอ็มบัปเป้นั้นได้ขึ้นกล่าวเปิดเผยความรู้สึกของเขาที่ได้ย้ายมาร่วมกับเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับเจ้าตัวได้พูดประโยคเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อ สิบห้า ปีก่อนนะครับ โดย พูดปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่า Estoy muy feliz uno dos tres a la Madrid ครับประโยคนี้กลายเป็นประโยคสุดคลาสสิกไปแล้วครับ และ ห้า อันดับที่ห้าครับสิ่งที่น่าประทับใจนะครับที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ของผมเนี่ยผมยกให้ปรากฏการณ์ลามีน ยามาลครับลามีน ยามาลเป็นเด็กน้อยลูกครึ่งโมร็อกกันอิควาทอเรียนกีนีนะครับที่เกิดมาในย่านเอสปรูกาสเดโยเบรกัตในเมืองบาร์เซโลนาเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันเจ็ด นะครับ ลามีน ยามาลสร้างสถิติอันน่าทึ่งเอาไว้มากมายเหลือเกินบางครั้งจำแทบไม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นและยิงประตูให้กับทีมชาติสเปนชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง สิบหก ปี ห้าสิบเจ็ด วันนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในลาลีกาด้วยวัยเพียง สิบห้า ปี แปดสิบเจ็ด วันนักเตะที่ลงเล่นในศึกยูโรและทำแอสซิสต์ได้สำเร็จในอายุในช่วงวัยที่น้อยที่สุดนะครับเพียง สิบหก ปีกับ สามร้อยสามสิบแปด วันนอกจากนี้ยังยิงประตูในยูโรสำเร็จด้วยวัยเพียง สิบหก ปีกับ สามร้อยหกสิบเอ็ด วันนี่ยังไม่นับรวมสถิติอื่นปลีกย่อยอีกมากมายนะครับในเกมระดับท็อปลาลีกาเอลคลาซิโกลามินยามาก็บันทึกสถิติว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในรายการนี้ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยห้า วันครับ ลามินยามาเป็นผลผลิตของสถาบันลูกหนังลามาเซียไม่ใช่ ยะลานะครับเป็นนักเตะที่รับการยอมรับว่ามีพรสวรรค์สูงเกินวัยจริงๆครับโดยเฉพาะเทคนิคการเลี้ยงบอลการดวลตัวต่อตัวทั้งยังเป็นนักเตะที่ตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายได้ดีอีกด้วยถึงแม้ว่าจะอายุเพียงสิบเจ็ดปีก็ตามนะครับซึ่งคุณสมบัติหลังเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเอามากๆลามีน ยามาลได้รับการ ติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของหลุยส์เดลาฟวนเต้ไปลุยศึกยูโรก่อนโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็ช่วยทีมคว้าแชมป์มาครองคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมมาครองและเจ้าตัวก็ได้รับการโหวตให้คว้าอันดับที่แปดใน การประกาศรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้อีกด้วยโดยได้คะแนนไปทั้งสิ้นสามร้อยแปดสิบสามคะแนนนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จุดเริ่มต้นก็คงจะต้องยกเครดิตให้กับชาบีเอนันเดสอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นคนให้โอกาสลามีน ยามาลนั้นได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เป็นหนแรกในเกมที่บาร์ซ่าชนะเบติสสี่ประตูต่อศูนย์เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ